สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน ร่วมกับสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดปัตตานี ขอเชิญชมการแข่งขันกีฬาฟุตบอลนักเรียนจังหวัดชายแดนภาคใต้ อายุไม่เกิน 16 ปี ตามโครงการมหกรรมการแข่งขันกีฬานักเรียนจังหวัดชายแดนภาคใต้ ประจำปีงบประมาณ 2565 ระหว่างวันที่ 6-8 มิถุนายน 2565 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนตำบลบานา และสนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานี ขอเชิญรับชมการถ่ายทอดสด การแข่งขันกีฬาฟุตบอลนักเรียนจังหวัดชายแดนภาคใต้ อายุไม่เกิน 16 ปี รอบ 4 ทีมสุดท้าย และรอบชิงชนะเลิศ ผ่านทางเพจ Facebook ของสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดปัตตานี PU Sport Channel และปัตตานี Today ในวันที่ 8 มิถุนายน 2565 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไป